ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The South Channel นะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Fate Garder แล้วก็รายการแนะนำอีเวนต์เนาะ รายการแนะนำอีเวนต์นี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับตัวการแนะนำตัวอีเวนต์ Christmas สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ คริสต์มาสในปีนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว ซี อี ประจำอีเวนต์กันก่อนนะครับ ซี อี ประจำอีเวนต์ใบแรกก็คือตัว Light Lady ตัว ซี อี ใบนี้เป็น ซี อี ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มอัตราการเร่งเกจ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มการได้รับการ heal อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ผลอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเกจเริ่มต้นให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราใช้แบบเต็ม อัตราการได้รับเกจก็จะกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการได้รับ heal ก็จะแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มีเกจเริ่มต้นให้กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซี อี ใบนี้เหมาะกับตัวพวก support มากเลยนะครับ แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือตัว ซี อี ใบนี้มันไปเทที่ค่า Attack มากไปหน่อย ซึ่งตัว support ไม่ค่อยต้องการสักเท่าไหร่เนาะ เอาล่ะ เรามาพูดถึงตัว ซี อี ประจำกิจกรรมกันบ้างเนาะ มันมีทั้ง สาม ดาว สี่ ดาว และ ห้า ดาวเลยนะ ซึ่ง ห้า ดาวเนี่ยเป็น ซี อี ที่ค่อนข้างดีสำหรับสาย damage แต่ว่ามันมีการจำกัด อยู่เล็กน้อยเนาะ ตัว ห้า ดาวเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ ซี อี ที่สวมใส่ใบนี้โจมตีเนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับศัตรูที่เป็น Chaotic และถ้าเป็น Evil ก็แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าศัตรูตัวไหนเป็นทั้ง Chaotic และ Evil จะโดนแบบ double เลยนะครับ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมา สี่ ดาว Painbreaker ใบนี้จะ heal ให้ทั้งปาร์ตี้เมื่อใช้ ซี ซี เมื่ออ่าที่สวมใส่การ์ดใบนี้โจมตีเนาะ การฟื้นฟูเลือดให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยทั้งปาร์ตี้ มันเหมาะกับตัว support มาก ถัดมา สาม ดาว สาม ดาวการ์ดใบนี้มีคุณสมบัติเมื่อก็คือจะ remove defense อ่า debuff ก็คือพวก อ่า debuff ที่ลดพลังป้องกันเนาะ แล้วจากนั้นก็จะได้ดาวหนึ่งดวง ตัวใบนี้อืมมันเป็นใบแก้ขัดที่ที่ใช้งานได้ดีเนาะ แล้วก็จะเป็นใบที่ดีพิเศษสำหรับการเผชิญหน้ากับศัตรูที่มี debuff ลดพลังป้องกันเยอะๆ โอเค มาพูดถึงตัวตู้ลอตเตอรี่กันบ้างนะครับ อ่า เมื่อเราเก็บตัวช้อนสำหรับการทำตู้ลอตเตอรี่ไว้เยอะๆนะครับ เราก็มาเปิดที่ตู้ลอตเตอรี่เอา โดยตู้ลอตเตอรี่เนี่ยมีส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือตัวหินทองที่ up skill เนาะ ซึ่งมันหาได้ค่อนข้างยากมาก อ่า แนะนำว่าพยายามหาได้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวหินทองพวกเนี้ย แม้ว่ามันจะได้หนึ่งหรือสองก็ตามมันให้ค่อนข้างดีนะ ดีกว่าเราไปเก็บตามอ่าตัว อีเวนต์ประจำวันซึ่งมันได้ค่อนข้างน้อยเนาะ แล้วก็ยังมีไอเทมจิปาถะให้อีกเล็กน้อย อ่าฮะ ส่วนตู้ หนึ่งถึงสิบ กับตู้ที่ สิบเอ็ด ขึ้นไปน่ะ มันมีความแตกต่างกันเนาะ ตู้ที่ หนึ่งถึงสิบ เนี่ย มันจะมีแอปเปิลทองกับแอปเปิลเงินให้ด้วย แต่กรณีที่ไปถึงตู้ที่ สิบเอ็ด แล้วแอปเปิลทองกับแอปเปิลเงินจะถูกถอดไปเนาะ มันจะเหลือแต่แอปเปิล เอ พี สิบ เท่านั้นแหละ ถัดมา มาพูดถึงตัว Servant ที่ได้รับการอัปเกรดนะครับ ตัวที่ได้รับการอัปเกรดก็คือตัวสกาดี้เนาะ การอัปเกรดเป็นที่ตัวโฮกุเนาะ โดยโฮกุเนี่ยอาจจะเพิ่ม Attack เป็นระยะเวลา ห้า turn ซึ่งเป็น New Effect เนาะ ผล Critical Damage เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นด้วยก็คือ Damage ที่ให้อ่ะมันสูงขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเนาะ มาพูดถึงตัว ซี อี ประจำตู้เกลือกันหน่อย <laughs> ซี อี ใบแรก Holy Heart ตัว ซี อี ใบนี้มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพของ Art Card แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Damage Critical ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Overcharge ให้ สอง stage เป็นจำนวนหนึ่งครั้ง กรณีใช้แบบปลดเต็มตัว Art Card ก็จะกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ Critical Damage ก็จะกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Overcharge เหมือนเดิมครับ ก็คือเพิ่มให้ สอง stage หนึ่งครั้ง ตัวใบนี้ถามว่าดีไหม มันดีกับบางตัวเท่านั้น เพราะว่าผล Overcharge เนี่ยมันใช้ได้หนึ่งครั้งอยู่แล้วเนาะ ซีพวกนี้ถ้าเกิดไม่ได้เล่นแบบยืดเยื้อเนี่ยมันใช้ได้ดีอยู่ แต่ว่ากรณีที่เราต้องสู้แบบยืดเยื้อแล้วอะการใช้ Overcharge ได้แค่หนึ่งครั้งเนี่ยมันไม่ค่อยช่วยอะไรเราเท่าไหร่เนาะ มาถึง ซี อี ประจำกิจกรรมที่เป็นสี่ดาวกันบ้าง Thousand Knight ตัวใบนี้จะเพิ่มเกรดให้ทุกๆ turn เป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของ Art Card ให้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มอ่า Noble First Time Damage ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ กรณีที่ใช้แบบปลดเต็มเกรดที่ให้จะกลายเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ turn เนาะ แล้วก็เป็นเพิ่มประสิทธิภาพของ Art Card ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความแรงของโฮกุให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันดีไหม ผมว่ามันค่อนข้างดีนะ แต่ว่าตัวการให้เกรดเนี่ยมันน้อยไปหน่อย ถัดมา สาม ดาวเลย ตัว สาม ดาว Wish Come True ตัว ซี อี ใบนี้มีความสามารถก็คือทำให้ตัวสแวนที่สวมใส่ได้รับ sure hit ก็คือโจมตีโดนแน่นอนสำหรับศัตรูที่มันใส่หลบไว้เนาะ แต่ว่ามันไม่ทะลุพวกโล่อมตะเนาะ แล้วก็ได้ดาวหนึ่งดวงทุกๆ turn เนาะ กรณีใช้แบบปลดเต็มสิ่งที่จะเพิ่มมาก็คือดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งมันน้อยมากครับ โอเค เรามาพูดถึงตัวสำคัญที่สุดภายในของตัวอีเวนต์นี้แล้ว ก็คือมาธาซันต้า มาธาซันต้าเนี่ยเป็นตัว Servant สาย support เนาะ อย่างแรกเลยถ้าจะบอกถึงการ support ต้องมาดูที่ skill ก่อน skill แรกของตัวมาธาจะเป็น skill ชาร์จเกจให้เป้าหมายทันที แน่นอนว่ามันเป็นการเลือกเป้าหมายเนาะ แล้วก็เป้าหมายก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็ Max เอช พี เพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลา สาม turn ซึ่งมันให้ทั้งการชาร์จเกจพลังโจมตีและ Max เอช พี เป็น สาม turn เลยเนาะ ถามว่ามันดีไหม มันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มาถึง skill ที่สอง skill ที่สองเนี่ยมีคุณสมบัติในการใบ้โฮกุทั้งหมดเป็นระยะเวลา หนึ่ง turn นอกจากนั้นก็ลดพลังป้องกันเป็นระยะเวลา สาม turn ด้วย ถามว่าดีไหม ดีครับ แลกกับตัว cooldown ที่นาน มาถึง skill ที่สาม skill นี้เองก็เป็น skill ที่ใช้งานค่อนข้างง่ายแล้วก็ดีด้วยเนาะ skill นี้มันเป็น skill ที่เพิ่มอัตราการดูดดาวให้เป้าหมาย หนึ่ง เป้าหมาย จากนั้นตัวมาธาจะฟื้นเกจตัวเอง แล้วก็จะแจกดาว สิบ ดวงทันที อืม ถ้าถามว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตรงไหน กรณีที่เราใช้กับพวก อ่า Kaleidoscope เนี่ย มันจะทำให้ตัวมาธาสามารถใช้โฮกุได้เลยทันทีเนาะ ซึ่งโฮกุของตัวมาธาก็จะเป็นการ buff พลังโจมตีให้ด้วย อันนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเนาะ เพราะว่ามันไม่ต้องไปกังวลเรื่อง skill หนึ่งด้วย เพราะว่า skill หนึ่งเราโยนให้เป้าหมายไป แล้วถ้าเกิดเรายังมี skill สามอยู่ เราสามารถชาร์จเกจให้ตัวเองได้อยู่แล้ว ตัวมาธาก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ที่จะต้องปลด Advanced Skill โดย Advanced Skill ที่สำคัญก็คือ skill สองเนาะ กรณีที่ใส่ skill สองเนี่ย มันมันจะทำให้เกจเริ่มต้นสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ตัว skill สามเนี่ยมันชาร์จเกจได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเล่นได้ง่าย โดยเฉพาะเอามาใช้กับตัว ซี อี ที่มีเกจเริ่มต้นให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ ถัดมาตัวโฮกุ โฮกุของตัวมาธาเป็น quick นะจ๊ะ โฮกุนี้เป็นโฮกุ buff ไม่สร้าง damage ใดๆ ตัวโฮกุนี้มีผลอย่างแรกเลยคือแจกดาว ยี่สิบ ดวงทันที อ่า ใน turn หน้าเราการันตีได้เลยว่าเรามีดาวให้ ยี่สิบ ดวงเนาะ นอกจากนั้นจะ buff พลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม turn การ buff พลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการ buff พลังโจมตีแบบค่อนข้างมาตรฐานเนาะ และก็จะเพิ่ม damage กับศัตรูที่เป็น Undead เทพมารเป็นระยะเวลา สาม turn และก็มีผลทั้งทีมด้วยนะ ซึ่งอันนี้มันตามเลเวลโฮกุเลย หมายความว่าถ้าเราใช้มาท่าแบบปลดเต็มเนี่ย เวลาเราโจมตี Undead เทพมาเนี่ยแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัวมาท่าเองเนี่ยอาจจะทำ damage ตัวพวกนี้ไม่ดี แต่ว่าสำหรับการ support ให้ตัวที่จะโจมตีศัตรูที่เป็นเทพมาร Undead เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะ โดยเฉพาะตัว challenge ที่อยากได้พลังโจมตีแล้วด้วย ไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแรงมากเลยนะ มันเป็นตัวคูณที่ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเกิดเราอัพใส่ตัวที่มันชนะทางอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห งามไส้เลยนะ ข้อเสียของตัวมาธาเห็นจะเป็นตัวโฮกุเนาะ โฮกุมันเป็น quick ไง เพราะว่ามันเป็น quick การที่จะดึงประสิทธิภาพแบบ อ่า ดีที่สุดน่าจะเป็น quick กรณีที่เราใช้ quick เพื่อ chain quick เนี่ย มันได้ดาว ยี่สิบ ดวง บวกอีก บวกโบนัสอีก สิบ ดวง กลายเป็น สามสิบ ดวงเนาะ ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดีมาก แต่กรณีเนี้ย ถ้าเกิดเราใช้ตัวพวกที่เป็นสายอื่นเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะลดลงนิดหน่อย แต่ว่าถ้าถามว่าใช้งานได้ไหม ยังนับว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีเนาะ แล้วมาพูดถึงตัวผล overcharge กันหน่อยเนาะ ผล overcharge ไม่ค่อยมีอะไรแรงเท่าไหร่ เป็นการ heal ทั้งทีมเนาะ ซึ่งความแรงตาม overcharge ยิ่ง overcharge เยอะก็ยิ่ง heal แรง โอเค สำหรับการแนะนำโดยย่อของตัวอีเวนต์ตัวคริสต์มาสณปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการติดตามการแนะนำใหม่ๆจากช่องนี้ก็กด subscribe เพื่อติดตามได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้สุขสันต์วันคริสต์มาส เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้า สวัสดีครับ